พลังงานความรักของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนตัวคุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง สามารถที่จะเอาชนะกับเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างได้สำเร็จค่ะ แล้วตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะสร้างครอบครัวให้คุณและคนที่คุณรักนะคะ กลับมามีความสุข กลับมามีเสียงหัวเราะร่วมกัน กลับมาวางแผนอนาคตร่วมกันได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งค่ะ The Hierophant Ten of Pentacles Five of Pentacles บางครั้งตัวคุณก็อาจจะยังรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ติดขัดอยู่ หรือสถานการณ์ความรักมันเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ แต่พี่ไพ่บอกว่าความรักในครั้งนี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาและเติบโต เป็นความรักที่จะมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน สามารถที่จะสานสัมพันธ์กันจนถึงขั้นแต่งงานกันได้ สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน และสร้างความมั่นคงร่วมกันในอนาคตได้นะคะ Four of Pentacles Queen of Pentacles Seven of Pentacles สิ่งที่คุณจะต้องทำนะตอนนี้ก็คือให้คุณเลิกกังวลใจกับเหตุการณ์ทุกสิ่งก่อน คุณต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง คุณต้องมีจิตใจที่นิ่งเพียงพอค่ะ ไม่ว่าคุณจะพบเจอกับเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองนะคะ กลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความรักที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าณตอนนี้สิ่งที่คุณทำอยู่ มันใกล้ที่จะสำเร็จแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ มันกำลังเติบโตและพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปในความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในอนาคตคุณจะได้มองเห็นความสุข คุณจะได้มองเห็นความรักที่สมหวังอย่างที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนนะคะ แม่หมอขอเปิดไพ่เพื่อยืนยันความรักที่สมหวังของคุณอีกหนึ่งใบค่ะ Unconditional love. The love between you and your person is eternal. Nothing and no one can take it away from you. ความรักในครั้งนี้จะไม่มีเงื่อนไขในความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ จะเป็นความรักของคุณและคนที่คุณรักซึ่งเป็นนิจนิรันดร์ค่ะ จะไม่มีใครสามารถที่จะมาพรากความรักความสัมพันธ์ไปจากคุณได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อมั่นในความรักที่เกิดขึ้นนะคะว่า ตัวคุณและคนที่คุณรักจะมีความรักที่สมหวังร่วมกันได้อย่างแน่นอนค่ะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักดีๆ ขอให้คุณโชคดีค่ะ